สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับยอดดอยอีกแล้วนะคะ ยอดดอยจะพามาเที่ยวนะคะวันนี้ นี่ก็คือยอดดอยมาที่สถานีรถไฟของนครลำปางนะคะ ตอนนี้ยอดดอยก็อยู่ที่สถานีรถไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วคอยติดตามนะคะว่าวันนี้ยอดดอยจะไปไหนนะคะ ยอดดอยจะได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวพร้อมๆกับยอดดอยนะคะ ตอนนี้ก็มาชมบรรยากาศของ สถานีรถไฟก่อน ซึ่งทุกคนก็กำลังนั่งรอรถไฟกันค่ะ แล้วแล้ว ยอดดอยก็นั่งรอเช่นกันนะคะทุกคน ค่ะทุกคนคะ นี่นะคะได้แล้วค่ะตั๋ว วันนี้ยอดดอยจะไปไหนคะ เดี๋ยวค่อยติดตามนะคะ ค่อยไปไปกับยอดดอยนะคะ ยอดดอยยังไม่บอกนะคะ พูดตื่นเต้นมากค่ะ ที่แน่ๆคือ ที่ยอดดอยจะไปก็คือ ไปกับ นี่เลยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะข้าง ข้างหลัง รถไฟค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งรถไฟกันนะคะ เดี๋ยวตามยอดดอยมานะคะ ตอนนี้ยอดดอยก็อยู่บนรถไฟแล้วนะคะทุกคน ยอดดอยได้ที่นั่งแล้วค่ะ เอากระเป๋าออกแป๊บนึง ร้อนค่ะ ข้างในรถไฟ ยอดดอยรู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็นี่เป็นครั้งที่สองที่ยอดดอย ได้ขึ้นรถไฟนะคะ ครั้งแรกก็ ยอดดอย นั่งที่หัวลำโพงนะคะ ไปที่เชียงใหม่ ในครั้งที่สองยอดดอยก็จะนั่งจากนครลำปางนะคะ ไปลงที่ แพร่นะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวกับยอดดอยกันนะคะ ค่ะตอนนี้ยอดดอยจะพามาชม บรรยากาศบนรถนะคะ นี่นะคะ รถไฟก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน นี่ค่ะ ยอดดอยก็รอแค่เวลารถไฟออกนะคะ ซึ่งก็ไม่น่าเกิน สามสิบ นาทีนะคะทุกคน ตอนนี้ยอดดอยก็จะหาอะไรรองท้องก่อนนะคะทุกคน ก็คือขนมที่ยอดดอยซื้อมาเมื่อกี้นะคะ <laughs> ขนมโปรดของยอดดอยค่ะ ก็ มีน้ำนะคะ แค่นี้เองค่ะ ขนมยี่สิบนะคะ น้ำสิบบาท ขนมไทยๆนะคะ ไม่ถนัด ไม่ค่อยถนัดนะคะทุกคน อร่อยมากค่ะ ขนมไทยอร่อยนะคะทุกคน มีไส้มะพร้าวด้วยค่ะ รถออกแล้วนะคะทุกคน รถไฟค่อยๆเลื่อนแล้วนะคะทุกคน สนุกมากเลยค่ะ ตื่นเต้นนะคะ นะคะ มาดูรถไฟขบวนนะคะ ที่มาเข้ามาจอดในชานชาลาของนครลำปางนะคะทุกคน เห็นไหมคะ สวยมาก นี่นะคะ เดี๋ยวยอดดอยจะพาชมบรรยากาศรอบๆข้างทางนะคะทุกคน แต่ยังไงมาคอยติดตามไปกับยอดดอยนะคะ